สวัสดีจ้า วันนี้คุณเสืองนกอัน ย่างหมู กินแดง
อาหารแลงบ่เนี่ย
อาหารแดงเฮามื้อนี้ย่างหมู แล้วก็สิตำแตงน้ำ
ปลาเป็นตาแซ่บเนาะพ่อ
สิตำ
ปิ้งหมูหอมๆ
อัน ปิ้งหมูแล้วก็ตำแตงน้ำ
ตำแตงปิ้งหมูปิ้งปลานำบ่
แม่นเออปิ้งหัวปลา
เป็นตาแซ่บเนาะ กล้องก็แบบสั่นแดดแดดๆนี่เด้อ
โอ้ตัวนี้จะเป็นงามเด้อพี่น้อง
หอมหอม
เรื่องเต็ม
ข้าวเหนียวก็นึ่งสุกแล้วว่าติ
เรียบร้อย
อาหารแลงของคนเสื่อง <laughs> บ่คนเสื่องจั่งใดแนมเบิ่งกล้องเบิ่งคันตรง <laughs> เอิ้น <laughs> คนเสื่อง คนเสื่องปิ้งหมูจ้า อาหารแลงของเพิ่นมื้อนี้ อาหารแลงของคนเสื่องว่าติ
อาหารแดงทุกคน
ตำแตง
อาหารแดง กินกับตำแตงข้าวเหนียว
ก็เข้ากันแหล้วเนาะข้าวเหนียวปิ้งหมูตำแตงแนวแซ่บแล้วนะ
แล้วก็ปิ้งปลา ปิ้งปลากับปิ้งหมู ใครอยากกินข้าวเจ้าก็มี ใครอยากกินข้าวหุงก็ได้ กินข้าวเหนียวก็ได้
ป๊าคืองามแท้ เป็นตาแซ่บ
งามบ่ เอาจานให้ข่อยแหน่ใบหนึ่งฮะจ้ะ
แม่น ป๊าใส่ข้อยอีก
นี่ไงนี่เนาะ
อยู่ไส
ทางบ้านอยู่ครัว
จานให้คนเสื่องก่อนอยู่ไสจาน นี่บ่ เอ้า
น้ำอิหยังอยู่ น้ำในจาน อันนี้สุกแล้วเนาะนี่เนาะ
อย่าย่างแห้งหลายย่างแห้งหลายแข็งพอแล้วส่ำนะ เอาส่ำพอแซ่บ
นิ่มๆนะ ตาคุณเสืองก็บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใด
เสียงรถก็ดังดัง เช้ามาแลงมามีหยังดอกคิดว่าแต่สิกินหยังดี กินปิ้งหมูปิ้งไก่หลายก็บ่อยาก หากหนีบ่หวิดกับหมูกับไก่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลาไก่หมูจั่งซี้แหละ
ค่อยหนีบมันยังบ่ถือ
แต่ละมื้อจักสิกินอิหยัง คันอยู่แถวบ้านนอกเรายังไคเดะเนาะ
อืม
ไปหากินหน่อไม้ผักจั่งซั้นเอามาลวก เอามานึ่ง ยามนี้หน่อไม้ไฟไหม้เดะ ข้อยเห็นเขาลงเฟซหลายหลาย
น้ำไม้อันเด้น้ำหมอกค่ะ
โอ้ย ซี้นน่ะมันแห้งแล้ว นี่ซี้นตรงกลางหั้น
นี่เนี่ย
แม่น
บ่ยังค้างหนึ่งเอาลง
ยามนี้ก็
ไปตอนนี้
ผักแหล้วตามป่าเนาะ ผักติ้วผักอิหยังเพิ่นเอิ้น ผักกะโดนเนาะ ผักกะโดนป่าเนาะกะโดนโคก
กระโดนผักติ้ว ผักติ้วผักไห้เด้อเว้ยกินผักก้อยกับดาบ
จักหน่อยฝนฮวยนี่ก็ดอกกระเจียวแหล้วเนาะ ฝนรำบ่เขาเอิ้น
หากข้อยเห็นข่าวลงเลยได้ดอกกระเจียว
ฝนตกจักหน่อยก็มีดอกกระเจียวแล้วเดะนะ
ดอกกระเจียวก็จะปลูกเองก็มีเด้ฮะ
แม่น เดี๋ยวนี้บ่ต้องไปหาอยู่ป่าเนาะ
หาต้นมันมาปลูกเอง งาม ว่าไว้ข้างใดมันเหลืองมันแข็งเหลืองอัน
ปิ้งส่ำว่านุ่มนุ่มพอ แห้งหลายแข็ง
ก็ซ้ำนี่แหละได้แล้วสองตอน
ว่าฝนสิตกแรงเดะมื้อนี้ คิดว่าฝนสิตกแบบว่าอย่างหนักทั้งลมทั้งฝนมืดมา
แบบ จืดจาดจืดจาดเนาะ
ตกมาบ่พอสิบเม็ด
ตัวให้ข่อยหอบผ้าแล่นออกแล่นเข้า
<laughs>
ฝนก็ได้
ฝนตั๋วว่าติ
จ้างมาตัวข่อยแล่น
มื้ออื่นเจ้าก็ซักอันนั้นแหน่ติ มุ้งหั้นแหม หลายเดือนแล้วเดะ บ่ได้ซัก
ผู้ใดนอนกับผู้นั้นได้ซักเนาะ
โอ้ย ซักให้แหน่บ่ได้บ่
ก็บ่อยากซักแต่เนาะก็บอกแล้วว่าให้ข้อยซัก
ซักผ้า พอแล้วนี่สิ้นนี่นี่นี่
เอ้ย
นี่
นี่บ่
นี่ขอบนะ
นี่บ่
แม่น
ทางนี้เด้
แม่นบ่ เออ ยังข้างนั้นนิดนึง
เอ้ย
นี่ส้น
ได้แล้วซั่นมันบางมันสุกแล้วแต่ว่ามันขาวซื่อมันบางอยู่แล้ว ยังบ่ทันเหลือง ตรงนี้
ไล่ตีแมงวันเขียวตอมหมูนะ
อืมจะลงไปจีไฟมันก็ตาย ตัวนี้ไหม้เราบ่จักบ่ได้ปีน ปีนปึ๊บ
ตำแตงอย่าเฮ็ดเผ็ดหลายเด้อ
แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ส้มเด้
ส้มอันนั้นเด้ มะขามเบิดแล้วบ่
อืมขามเบิดแล้วบ่ใส่
ก็บ่เป็นหยังบ่ใส่ส้มมะเขือเล่นเบิดแล้วบ่
เบิดแต่ได้ใส่ปลาต้มมาจ้ะ
ใส่เบิดทีเดียว จะได้สิแซ่บ
แต่ว่า ใส่ส่ำนั้นมันยังบ่ส้ม
ต้องไปซื้อใหม่
บ่ไปแล้วข้อยเมื่อยขาข้อย
โอ้ยมันก็บ่แซ่บแหล้วเนาะ ตำแตงบ่มีส้มใส่
อันนี้จะหั่นมาแล้วบ่ มันคือบ่ขาดเป็นตอนเต
ก็หั่นจั่งซั้นแหละ
จั่งซี้อีก
ยาวยาวแบบนั้นแหละ
จัด
เบิ่งหั้นบี้มาให้ซิมแหน่ว่าเค็มหรือจาง
อืม มันแต่อันนั้นก่อน
ฮ้าวคือหาวคักหาวแหน่แท้บัดนี้ โอ้ยเพื่อสิได้กินเนาะจะแม่นซักซ้า
แซ่บบ่ คีบ
เค็ม นิดนึง
ฝีมือเจ้า
พอดีได้กินกับข้าวเหนียว
อืม จะมันแซ่บ
<laughs> แซ่บคัก เลียแล้วจะไปจับหมูเด้อไปล้างมือเด้อน้ำลาย
อืม
เอ้าเลียมือลวดๆเนาะ
กินนำกัน
บ่จะไปจับเนื้อหมูเด้
เจ้าว่าก็จับเจ้าสิจับติ
ว่างมื้อนี้ไปล้างมือจั่งมาพลิก
บ่ได้ดอกมันสิเบิดอันนั้นใหม่ มันสิไหม้ก่อน เผลอบ่ได้เด้เจ้า ตัวนี้ก็พอแล้วมั้งนี่พอดีงามตัวนี้มันเป็นตาแซ่บ
อะพอแล้ว
อืม
พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ไล่คุณเสืองไปล้างมือก่อนจ้า